ในวันนี้จะได้แสดง ข้อธรรม สั้นๆสำหรับเป็นเครื่องดำเนินชีวิตของญาติโยม เนื่องจากวัดสุทธาวาส จะได้จัดโปรแกรมในการแสดงธรรม ทุกวันอาทิตย์ ประมาณเวลาห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นครึ่งนะ เพื่อที่จะได้เป็นการสื่อสาร กับญาติโยม ในช่วงสถานการณ์นี้แล้วก็ ในช่วงต่อๆไป เพื่อเป็นเครื่องบันเทิงในธรรมะ ธรรมะในวันนี้ก็จะได้พูดในเรื่องของ การที่จะ พัฒนาตนพัฒนาสังคม ให้มีความก้าวหน้านั้นเนี่ย เราก็จะต้องประพฤติธรรม ธรรมะที่จะได้แสดงในวันนี้ เรียกว่าวัฒนมุข คือเครื่องเจริญ หรือว่าประตูไปสู่ความเจริญ ความก้าวหน้าของชีวิตหกประการ ข้อแรกคืออโรคยะ รักษาสุขภาพดี การที่เรามีสุขภาพดีก็มีลาภอันประเสริฐ คือความไร้โรคทั้งจิตและกาย การที่เราจะมีสุขภาพกายดีเราก็ จะต้อง รับประทานอาหารที่ครบทุกหมู่ แล้วก็ด้านอากาศ ด้านการพักผ่อนก็ให้เพียงพอ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพจิตใจ เราก็ต้องพยายามที่จะทำใจให้ผ่องใส การที่จะทำใจให้ผ่องใสอยู่เสมอนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำให้ ผ่องใสในโอกาสที่เราสามารถที่จะทำได้ ดังนั้นถ้าเรามีสุขภาพที่ดี ก็จะเป็นลาภอันประเสริฐสำหรับในการที่จะพัฒนาชีวิต ต่อไป ส่วนประการที่สองนั้นคือการที่เรามีศีล มีระเบียบวินัยประพฤติดีมีมารยาทงาม ไม่ก่อความเดือดร้อนแก่สังคม ศีลนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามหลักของศีลแล้ว ก็จะทำให้ คนรอบข้างของเรานั้นเป็นผู้ที่มีศีล เป็นผู้ที่มีธรรม ทำให้ชีวิตของเรานั้น ไม่ยากลำบากจนเกินไป ศีลก็เปรียบเหมือนกับว่า ในคราวหนึ่งคราวใด เราอาจจะเดินทางทางเรือ ถ้าเราหัดว่ายน้ำไว้มันก็จะเป็นการปลอดภัย ถ้าเกิดเรือล่มขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดเราก็สามารถที่จะ ดูแลตัวเองหรือว่าช่วยผู้อื่นได้ ศีลก็เป็นเช่นนั้น คือเราจะต้องประพฤติปฏิบัติไว้ เพื่อที่จะเป็นเครื่องป้องกันภัย ภัยทางกายภัยทางวาจาเป็นต้น ประการที่สามเรียกว่าพุทธานุมัติ คือเราต้องศึกษา แบบอย่างของคนที่ ดีงามของคนที่มีความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ในที่นี้ก็อย่างเช่นพระพุทธเจ้า ท่านก็เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างของปวงชนทั้งหลาย ในการประพฤติในการปฏิบัติธรรมในความเสียสละ ว่าท่านเป็นเจ้าชายเสียสละออกมาบวช แล้วก็ศึกษาธรรมะ จนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็สั่งสอนประชาชน อันนี้ก็เป็นแบบอย่างของผู้ที่เราควรจะศึกษา ข้อที่สี่คือสุตตะตั้งใจเรียนให้รู้จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งว่า เราต้องตั้งใจฟังในขณะที่ผู้อื่นพูด เมื่อฟังแล้วเราก็นำมาพินิจพิจารณาดูว่า สิ่งที่เราได้ฟังมานั้นเนี่ย จะสามารถที่จะนำมา ประยุกต์ใช้สาสามารถที่จะนำมาพัฒนาชีวิตของเราอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังธรรมเมื่อฟังบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ใน ธรรมะแต่ละข้ออย่างถ่องแท้อย่างชัดเจน ยิ่งยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำมา ปรับใช้ ให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมีความเจริญได้ ข้อที่ห้าธรรมานุวัตร ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม คือมีความประพฤติดีทั้งชีวิตและการงาน ดำเนินตามธรรม ข้อนี้ก็ตามธรรมดาแล้วธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นธรรมชาติทำให้ชีวิตของเรานั้น สามารถที่จะดำเนินไปได้ดีดังคำสอนที่บอกว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น เราก็นำธรรมะนั้นมา เป็นหลักในการดำเนินชีวิต ของเราส่วนข้อที่หกเรียกว่าอริยตา มีความขยันหมั่นเพียรมีกำลังใจกล้าแข็ง ไม่ท้อถอยเฉื่อยชาเพียรก้าวหน้าเรื่อยไป สำหรับข้อที่หกนี้เป็นธรรมะที่ คู่กับความเจริญทั้งหลาย ธรรมะจะมีความดีมีความงามอย่างไรก็ตาม ถ้าเราไม่มุ่งมั่น ในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น บ่อยๆแล้ว ก็อาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร การที่เราประพฤติธรรม บ่อยๆเช่นความซื่อสัตย์ก็ตามความขยันหมั่นเพียรก็ตามบ่อยๆ ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะนำพาชีวิตไป สู่ความเจริญสู่ความก้าวหน้าได้ ดังนั้นธรรมะทั้งหกประการนี้ก็อยากจะขอฝากไว้ กับญาติโยมเพื่อนำไปนำไปพินิจพิจารณา นำไปใช้นำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า แก่ ส่วนตัวและแก่สังคม เพื่อความเจริญร่วมกัน ดังนั้นก็ขอจบ ข้อธรรม ที่ได้แสดงไว้ ในวันนี้เพียงเท่านี้ ต่อไปก็จะได้มีการแสดงธรรมในโอกาสต่อๆไป ขอความสุขความเจริญจงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย เจริญด้วยจุติพิธพรคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ จงทุกประการ ธรรมะจากวัดสุทธาวาสขอเจริญพร